หลายคนเนี่ยด่วนตัดสินลูกในระหว่างที่เราเองก็ยังฟังเขาไม่จบเลย เวลาที่เราฟังลูกวัยรุ่นเนี่ยครับหลายคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะคิดภาพตามเรื่องราวที่ลูกของเราเล่าให้ฟังเนาะ บางคนพอคิดภาพตามปุ๊บภาพนั้นมันก็แล่นเลยหน้าเข้าไปอีก มันแล่นไปถึงตอนจบของเรื่องราวที่ลูกเล่าแล้ว หรือบางคนเวลาที่เราฟังลูกพูดอยู่เนี่ยภาพในหัวสมองเราอ่ะมันก็แล่นไปถึงจุดหนึ่งที่เราเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกับเรื่องที่เขาเล่า มันก็กลายเป็นการด่วนตัดสิน สิ่งที่ลูกเราพูด เราฟังลูกยังไม่ทันจบเลย หรือเผลอๆต่อให้ฟังจบแล้ว แต่เราก็ ฟังโดยใช้หู แต่ไม่ได้ฟังโดยใช้ใจ มันเลยทำให้เราเนี่ยด่วนพิพากษาแล้วก็ด่วนตัดสินเรื่องราวต่างๆที่ลูกของเราพูด ไอ้การด่วนตัดสินเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เราฟังลูกอย่างเดียวนะ แต่บางทีมันเกิดตอนที่ ลูกเรากำลังหยิบมือถือขึ้นมา แล้วสังเกตใจตัวเองดีๆ พ่อแม่หลายคนพอเห็นภาพลูกหยิบมือถือขึ้นมาปุ๊บก็เอ้ยเนี่ยเล่นมือถืออีกแล้ว เล่นเกมอีกแล้ว ดู YouTube อีกแล้ว หรือทำอะไรที่มันไร้สาระในมือถืออีกแล้ว ใช้เวลากับมันอีกแล้ว ทั้งๆที่จริงๆแล้วตอนที่เขาหยิบมือถือมาเนี่ย เขาอาจจะมาวาดรูปในแอป เขาอาจจะมาไลน์คุยกับเพื่อน เขาอาจจะมาทำอะไรบางอย่างก็ได้ หรือต่อให้เขาหยิบมือถือมาแล้วเพื่อเล่นเกม แต่ถ้าคุณลองสังเกตตัวเองดีๆก็คือคุณก็จะด่วนตัดสินหรือด่วนพิพากษาการกระทำของเขาไปละ ไอ้คำว่าด่วนพิพากษาหรือด่วนตัดสินเนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะเรื่องของการฟังลูกเพียงอย่างเดียวนะครับ มันเกิดทุกช่วงขณะ โดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่กับลูกวัยรุ่น แล้วเขาทำบางอย่างที่มันดูเหมือนไม่ได้ดั่งใจเราด้วย และที่หลายคนไม่รู้เลยก็คือการด่วนตัดสินลูกวัยรุ่นหรือคนรอบตัวสามีเราภรรยาเรา ถ้าเราเอาการด่วนตัดสินนี้ไปใช้นะครับ แล้วเราไม่ระวังตัวเนี่ย หลายคนไม่รู้เลยว่ามันคือสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้กับคุณและก็ลูกวัยรุ่น และที่หนักไปกว่านั้น การด่วนตัดสินใครบางคนเนี่ย มันทำให้เราสูญเสียความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน มากขึ้นเข้าไปอีก ดังนั้นสำหรับใครที่อยากจะหยุดพฤติกรรมด่วนตัดสินของตัวเอง อยากจะหยุดความเขาเรียกว่าอะไร คิดเร็ว คิดแทน คิดไปก่อน หรือเห็นภาพตรงนั้นไปก่อนแล้วเนี่ย มีวิธีง่ายๆก็คือการกลับมามีสติฝึกสติของตัวเอง จริงๆการฝึกสติเนี่ยเขาให้ฝึกตอนที่เรายังไม่ต้องใช้นะ เพราะถึงเวลาที่ต้องใช้จริงๆ อย่างตอนเนี้ย อย่างแบบเฮ้ยลูกหยิบมือถือขึ้นมา หรือลูกเล่าบางอย่างให้เราฟังแล้วมันเป็นเรื่องที่ เราไม่เห็นด้วย หรือเป็นเรื่องที่เราอยากจะสอน เราจะได้มีสติแล้วก็หยุดยั้งตัวเองได้มากพอก่อนที่จะคิดแทน คิดก่อน หรือก่อนที่จะสอนเขา เราจะมีสติที่จะหยุดยั้งตัวเองก่อน แนะนำให้ฝึกสติสะสมพลังสติของตัวเองให้มากพอก่อนที่เราจะมาใช้ชีวิตอยู่กับลูกวัยรุ่น เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ